สามแถวเนี่ยค่ะตีเล็กมาเนี่ยลูก ของคนที่เป็นก่อนนะคะ ไหนอาชูมือค่ะ ตอนนี้ยามี 24 หลอดนะ ขอให้คนที่เป็นก่อนนะคะ ค่ะก็คน
เอาออกไป
ค่ะแล้วก็รับของแล้วก็ออกไปเลยก็ได้ค่ะ
เอาปลากระป๋องกับน้ำด้วยอ่ะ ปลากระป๋องกับน้ำ แพ็ค
ค่ะ แล้วก็ไข่ ได้แล้วค่ะแล้วก็
ปลากระป๋องกับน้ำ
ค่ะอันนี้เป็นแผลแม่เป็นแผลใช่ไหมคะเชิญเลยค่ะ
เด็กเนี้ย
พ่อค่ะอันนี้รับเผื่อตาเขาด้วย2ชุดค่ะจำได้อันนี้2ชุดนะ พ่อด้วย แม่ เดี๋ยวรับแทนพี่ต้อย ฮะ ไออ๋ออุ้มมาอุ้มไปเอาที่โบ๊ทเลยลูกเอาให้แล้ว หนูรับแทนพี่ต้อยนะ
แสดงว่า
คนทำศาลาสองค่ะ
ไม่ใช่วัดใช่ไหม จะได้
ได้ยังได้ยังได้ออกแล้วค่ะ คนที่สองชุดค่ะ ไม่ค่ะคนนี้คนนี้ได้นะออกไปเลย มาก่อนเขาจะถ่ายรูปค่ะ
เขาอยากได้ลูกอุ้มเด็ก
อุ้มเด็ก
เอาเด็กไปเอาเด็กมา
รับไข่ดีๆนะมันเป็นไข่สดนะคะ เดี๋ยวใจเย็นๆทีละแถวทีละแถวได้ทุกคน
เอาดีๆนะ
อ่ะลงไปเลย
มีของไหม
มีอีกไหมมีอีกไหมใส่ไปไหม
ของเยอะเลยพี่ ใส่ไปเยอะเลย
เหมือนกระเช้าอะค่ะพี่ ชาวบ้านที่ลงไปอะนะ ต้องถอยอะชาวบ้านก็กลัวแล้วเหมือนกันอะ
พี่พยายามหันมาทางนี้หันมาทางนี้
ใส่เสื้อที่โหนแล้วเอาของฝากไข่มีมาม่ามีอะไร
อยู่
ไม่ใช่หลวงพ่อนั่งในนั้นได้ป่ะ นั่งได้ป่ะ นั่งแล้วแบบว่าเราลอยไป เนี่ยสไลด์
ลองดูนะ ว่าน่าจะสาว
เอาเนี่ยไปด้วยดิ
นี่เลยไหมโดนฝนเนี่ย